อ๋อปั๊มแก๊สสบายดีติดตั้งปั๊มแก๊ส
ภาษาไทยก็มี
บางทีคนทางคนเขามาเปิดไง
เนี่ยเมื่อกี้มากินร้านนี้ก็ดีแล้ว
นี่นะ
อีก500 เมตรเนี่ย
เราได้กินอะไร
ต้องเทส
ก็มึงบ่นหิวไง
มันเนื้อเห็ดหยาบไม่ได้
เนี่ยร้านเนี่ย
เนื้อคือยังเขาตากแดดไว้แล้วไม่เห็ดไว้นะมันเหนียว
เออ โมเมนเนื้อแบบ
ย่างค้างไว้ตั้งแต่วาน
เนื้อเย็น เออ เนื้อเขาไม่ได้ย่างหน่อย มัน อันนี้มันต้องเสื้อห้องไห้มันต้องน้ำหยด
เออมันต้องน้ำหยดๆมันๆจากหน่อยมัน
เออ นี่มันแข็งปกแบบนี้
บ่ได้
ดูอยู่ในนอก เออเออ นี่มันแห้ง ก็เบิ่งในกว่าเอ็ดแป๊บเดียวแล้วว่าจุดอย่าง เตรียมไว้แล้วมั้ง เอ
ขา
อย่างไว้แล้วก็มา คนมาก็สั่งเลย
ขาจร <laughs> ยังไงขาจรกิน ไม่รู้ผมไม่รู้จักเส้นทางไงผมเคยมาอยู่แล้วมันจำไม่ได้ เดี๋ยวเราดูถ่าย ไปดู อันนี้ขาไปแต่ขากลับนะผมเคยมาขากลับ จะเฉียงขึ้นเฉียงลง
เนี่ยที่ว่าอะไร B20 B10 หรือ B20
อ๋อ พวกน้ำมัน บีแปลกๆนะไม่กล้าเติมนะ
เออ
ถ้าเป็นอะไรมามันราคามันสูงไม่ใช่อะไร <laughs> มัน ก็น่าจะเติมได้อยู่นะแต่ว่า
เออ
กลั
วิ่งก็วิ่งไม่ออกบางคันมันยังรุ่นเก่าๆมันยังไม่รองรับไงแบบรถเราเนี่ยนะ
วมัน กลัวมันมีน้ำมีอะไรผสมเยอะเหมือนมอไซค์อะนะ มอไซค์นี่ก็ แก๊สโซฮอล์91กับแก๊ส95นี่ครับ ก็ยังเติมยังหวั่นๆอยู่เหมือนกันเติมแก๊ส91อะนะ ผมเติมแต่แก๊ส95มันมีน้ำพวก
ทำไมอ่ะ
E20 เนี่ยก็ เติมมันก็วิ่งได้แต่ว่ามันจะเป็นน้ำคราบๆขาวๆตอนผ่าเครื่องออกมาน่ะ
ได้
ใช่คราบมันจะมีคราบอยู่ มันวิ่งได้ E85 ผมก็ยังเติมเลยแต่ว่ามันเป็นคราบเป็นเหมือนคราบน้ำอยู่ ในขอบวาล์วตอนที่มันเผาไหม้แล้วมัน
อืม
เผาไหม้ไม่หมดอ่ะมันจะไปกระเด็นติดที่วาล์วแล้วก็ทำให้ วาล์วเสียน่ะ ยินดีต้อนรับ
นี่มันจะถึงตัวอำเภอแล้วมั้ง
ตลาดแค จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพลพิมาย12 กิโลเลี้ยวขวาอ๋อ เอ๊แสดงว่าเรามาแล้วเส้นนี้ผมเคยขับรถมาแล้วล่ะ เนี่ยไซงามเลี้ยวขวาด้วยโอ้โห ตรงไปขอนแก่นเลี้ยวขวาเข้าพิมาย เราตรงไปอำเภอพลเลยใช่ไหมเราตรงไปเราไม่ได้เลี้ยวเนาะ อ๋อ ว่าแม่นแล้วล่ะ
ใช่ไหม
ผมว่าผมเคยมาแล้วล่ะเส้นนี้ผมออกมา ผมเคยออกมาเส้นนี้ละแต่ว่าผมไม่เคยมาเส้นนี้
มาเนี่ยเดี๋ยวแยกหน้าประทาย ใช่ไหม
เลยแยกพิมายมาเลยแสดงว่าผมออกมาทางพิมายก็ได้ แล้วก็ออกมานี่เลย ออกมาถึงแยกนี้ผมก็เลี้ยวขวาสมมุติว่าผมไม่บ้านมานะ แต่ว่าคงไม่เป็นแบบนั้นนะผมมานี่ก่อนเลย
จะ ลาวไปกัน
เห็นทะเบียนเล่าพ่อ <laughs> ใครก็เห็นแล้ว
ต้องพาอัน เราไป ไทยอันแถวริมโขง
บ่ต้องก็ได้ดอกมันเขาว่าเขาหยุดได้ท้ายเขาอยู่ดอก
เออ ตำรวจ
แค่ว่าเป็นพื้นที่เล่ากันนะสิมี
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจว่า
ทิมหลอด
น้องทำนะ ตาพี่ยอดได้ไหมนะ
มองไปกิโลหมดแล้วเขาจะ
ก็กล้า
ก็เรียกเหมือนกัน
เกรงเขาเรียกอยู่แต่เขาจะเกรงใจเขาไม่ค่อยกล้าเขาไม่
ไปแวะ
เออก็ดูเขาก็ดูว่าเออ
ค่อยอยากเรียก ลักษณะเขาก็คือ
แต่ถ้าเขาเห็นเราบรรทุกมางี้เขาก็คงว่าอ๋อลูกน้องลูกน้อง
เรียก มีนายนั่งอยู่ข้างอยู่
นายเพียบเลย
เนี่ยมัมมัมเนี่ยมัม
มัม
แม่มา
มัมตับ
มัมตับมัมหมู
ทำไมที่ลาวไม่ค่อยมีหม่ำนะ ใช่ไหม
นี่ใส่อัวมีนะ ใส่อัวมี ชอบเนี่ยกู
ชอบหมักเลยเบี้ยชอบหมัก
ท่านได้กินบ่เป็นเลยเหรอ
ชอบเลย เออ
นี่มัน
เคยกินอย่างเดียว เห็นแต่เขาย่างใส่อั่วอยู่แถวตลาดนั่นน่ะ
มันไหม
อันนั้นใส่กรอบ
เออนั่นใส่กรอกนี่ใส่อัวแบบนึงนั่นน่ะ
ใส่กรอบเปรี้ยวเห็นเหรอ
เออนี่มัน เห็นจนป่ามากิน
อันนี้อำเภอหนองสองห้อง
มาโบราณ โอ้
จริงเราต้องวิ่งตรงไปอีกเนาะใช่ไหม
ใช่
ตรงไป หมายเลข2ตรงไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วก็ไปออกถนนหมายเลข2ตรงไป แสดงว่าคันขาวคันนั้นก็ไปด้วยกันนั่นน่ะ
อะไรกัน
รถคนลาวนะ
การอย่างนั้น
ไอ้คนลาวเขาบอกคือเฮาบ่ฮะ
เอาแบบไหน
กันนั่นแหละ
ว่าคือเฮาจริงๆนะ
คือกันเนี่ย
เหรอ
มันคือ เมิด
ตอนหนังสือเขาคือบ่คือเฮาสั่น
นางกุมมีกะลาโอโคโล
เอาไงนี่ อันนี้ยังวะ กำแพงกำแพงมะ
มะกอก
กำแพง กำ
เอาแพงมะกอก
กำแพงมะกอก
แมนบ่บ่แมน
แม่น
แม่นแล้วบอก
แม่นเนี่ย
กำแพงมัก
กอกออกกอกกอกไง
บ่ กอบ่น่ะ
เออตัวออก
นี่เหรอวะจังหวัดเหรอ่ะกำแพงมะกอกแขวงอ่ะ
ชื่อ
แขวงมั้ง
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่แขวงเขาเขียนว่ากำแพงนี่แหละกำแพงอะไรสักอย่าง
กำแพงมะกอก
มันจะไปทางไหนนี่
ก็ไปหนองคายไงตรงนี้
ไปหนองคายเออ
อ๋อจะไปหนองคายเออ
กำแพงนครนี่เวียงจันทน์นะ
โอ้ในบ้านเนี้ยเป็นเดิมเป็นหมู่บ้านเลยโคตรสวยเลย เก่า
คือตะกอไก่กับม้าเนาะ
บ้านโบราณนะ
อ๋อถ้าคนชอบบ้านไม้
ใช่
เฮ้ย
โบราณ
ในรถนี่มีมา2-3คนนั่นน่ะ
สี่
มาหลายคน 3-4 คนเขามาทำคลิปบ่ในฝั่งไทยมาเที่ยวไทย
คนรวยมาเที่ยว
เกียร์โอ้ยยี่ห้อเดียวกันก็รถ บ้านเจ้าละเกียร์เนี่ย
อ่า
เอาไปกู้ธนาคารได้พวกนี้
แล้วมันต้องผ่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ผ่อนนี่กับเมื่อยเติบเด้
เดือน
เมื่อยเลยเนาะ
เมื่อยมากเลยล่ะ
ขนาดนิดนิดหน่อยยังตายเลย
เออเหนื่อยเลย
ภาษาพรมอไซค์ยังทะเลาะกันเนาะ
เออ มาคันเดียวเนี่ยเขาก็ยัง
ยาก
ยาก มันเบิดไปไว้
ชั่งน้ำหนัก เนี่ยแต่ของหลายๆเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะนั่นเขาเอื้อนไปแล้ว ตำรวจอ่ะเขาเรียกไปแล้ว
เรียกเลย
เพราะว่าถ้าเป็นรถเฮานะฮะ
นู่นแหละ
บ่เหลือ
เออ
นู่นแหละเขาจะไปตรวจอยู่บนด่านขามบ้านเรา
กระบะ
อ๋อคันด้านก็ธรรมดามันเนาะ
แต่ว่าเขา
แต่ทางไทยเขาบ่ตรวจนะ
ก็ไม่ได้นั่น เออ
ทางลาวบ่ตรวจ
เออทางลาวบ่ได้
ทางลาวเขาก็ให้ขามทางไทยเขาให้ขามเลยเอาไปทางบ้านเราเลย
เออ เขาก็เอาแนวยากนะ
พอทางเฮาเอามาทางไทยก็ตรวจแต่
เออตั้งใจเอาของปลอมเลย ตรวจเครื่องปลอมเลย
กันเจออันนายน้อยมันอันน้อยใครแน่กันนายใหญ่มันตรวจอะไร แถวอัน หัวหน้าใหญ่
แต่ปลาร้าก็เข้ามาบ่ได้บ่แม่นติ เข้ามาได้ไหม
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะ
ไม่ยัง
ปลาแดกปลาร้าปลาแดกไหม
แต่ว่า
ได้
บ่
ใครบอกว่าบ่ได้น้องละ
ค่อยไงค่อยอ่านในที่เขาเอาเข้ามา
เราตรวจเข้มงวดจริงๆอะไม่ได้แต่ถ้าเขาเว้น
เขาห่อ เขาห่อมากกัน
เพราะ
กันแบบคล้าย ใช่ป่ะคนเอามากินเนี่ยเขาก็
อ่า
เออเอามาแค่กินได้อยู่
อนุโลมให้กันเนี่ย
เพราะผม
แต่เรื่องจริงมันเอาข้ามไม่ได้พวกเนี้ยมันผิดเขากลัว
อ๋อ
เขาเอามากินกันน่ะได้อยู่
เอาสารเอาโรคอะไรข้ามมาไง
เอามาเป็นกระปุกอย่างนั้นน่ะได้
อ๋อ
มาละนิดหน่อย
นั่นแหละจะเป็นกระปุกก็ถ้าเกิดว่าตามหลักตามจริงอะเราพูดกันตามจริงอะตรงๆเลยอะ
เออ
มันไม่ได้มันต้องตรวจผ่านอย.แบบมีต้องมีแบบคล้ายๆซื้อมีอย.มีอะไร
เออ
นี่แล้วแต่แล้ว
ผ่าน กรมมันไอ้นี่
เขาก็ตรวจเนาะ